โอ้ใส่ได้การแล้วตัวนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่หยังน่ะในปอน
โอ้ย เหมือนกินผู้เดียว
ขอยว่าเขาเลี้ยวมาขอยไก่ก็ว่ามันซีนแห้ง
บ่ไหว นี่ก็ตำหู
อ๋อมันเป็นหยังดอก
จ้า
บ่ถามมาห้อยจูบปุ่นบ่มาถามมาห้อยเสื้ออี <laughs> แม่รักอยากกินจ้า
เป็นหยังยังหามไม่กินอ่ะ
ต้มไก่เปิด ต้มไก่คือไม่แต่เห็ดเอา
โอ้ยเบาจังได๋จังเป็นเห็ดเดี๋ยวนี้
เอาก็เห็ดตัวฟุ้งลงอะไรอยู่นี่พี่น้องบ่เนี่ย ใส่ไก่
บัว
โอ้ไก่อีหลีพี่น้องมันมีแต่ข้อมัน
พูดน่ะ
<laughs> ไก่บ้านเก
ใกล้ละลาด
ไก่ละลาดบ่
ใกล้ละลาด
ไก่ละลาด
ไว้บ้านบ่ไรเราสู่บ่ไหว
สู่ไก่บ้านบ่ไหว
สู่ไก่
เอามันสุกไปละหั่น ตักไปหยังนั่น
เอาไปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเด้
อ้าวก็สิบ่เพิ่นก็สิกินสุกคือกันแต่ก็บ่เห็นมันสุก
เอามันสุกแล้ว
บ้า
เอามันสุกจังไดอีก
มันมาเครื่องสุกเครื่อง
มันสุกแล้ว
พี่เขาว่ามันบ่สุก
ลวกหอยก็
โอ้ยไปลวกให้หยัง
โอ้ยมันนั่นจักหน่อยนะ
โอ้ยก็เอาตีนคอไก่ออกแน่นั่น
บ่เอาลวกมันบ่ได้สุกว่ะ
โอ้ย
ปั่นอยู่ด้วยมันน่ะ
คืดอยากเนาะคืดอยากแบบว่าก้อยคือ
เก็บมา
เอาเก็บขึ้นมาสดๆเลยนี่แหมเก็บขึ้นมาสดๆมัน เอาซ่อน
งัด
คัดงัดหัวมันออกคั่นเกลือบัดนี้คั่นจนว่าอย่างมันออกเบิดแล้วกัน หาหมดแดงมาใส่บัดนี้โอ้ยคือสิเสียพอใจเนาะ
ว่าเมื่อนั้นปล่อยกินที่ตรงสั่นเนาะ
น้ำลายเฮีย
ลูกตาง
จาง
ว่ากินอยู่ทุ่งก็บ่ได้กินน้ำดอกพอจะเฮ็ดหยังนั่น
แกงใบไม้ครับ
แกง
แกงแบบธรรมชาติ
บอกเก็บอยู่นี่สิพอ
แม่นยานงยานางบ่มีดอก
บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เป็นแต่เย็นดีเป็นแต่ว่าฮ้อนให้อยู่หม่องนี้
บ่ฮ้อนซะแล้ว
โอ้อันนี้คือไหว้นะคะไหว้ ไหว้ พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้เจ้าที่เจ้าฐาน ผู้เพิ่นอยู่หม่องนี้หม่องเฮาได้มาทำมาหากิน หม่องเฮาได้มาตั้งเวทีอยู่นี่ให้เพิ่นมาอยู่มากิน ได้กินแล้วก็ซอยให้ลูกให้หลาน เอิ้นคนให้คน หลายๆวิกแตกไปพุ่นเด้อ อย่าสมีอันตราย
เอาผู้ใดผู้คนมา
เนี่ย สุดยอดครับ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดเบิ่งเบิ่งเนี่ย เบิ่งน่ะ สุดยอด
โก้พ่อโก้แกงขี้เหล็ก ใส่แต่แกงแต่ขี้เหล็กนี่
แม่น
บ่มีหนังมีหยังเนาะ
บ่ครับธรรมชาติ
ซุมื้อนี่แกงขี้เหล็กก็บ่มีหนังเข้มกันคือจังบ้านเลยเนาะมีหนังง่ายๆซุมอันนั้นมา แม่จะมาเฮ็ดหนัง เอาที่ไปกิน
อันแม่แล้วสิเอาอันข้าเก็บสาดมาให้
ค่าเก็บสัตว์ผู้ใดเก็บสัตว์
สาดมาให้
ผู้ใดเก็บสัตว์เล่าได้
มันเรื่องจะมือไรสด
อืม
อยู่เดิน
เจ้าสิมากินปลากระป๋องอีหยังเขาซื้อฮอดปลาทะเลผุนมาน่ะนะ
ผู้ใด
พระเอกเกมบอลซื้อมาฝาก แต่เขาว่าท่านมาฮอด
จัน ตัวมาหอด
สเต็กปลาผุนน่ะเจ้ากินเป็นบ่
โอ้ยบ่
<laughs>
คนฝาก
โอ้ยโอ้ยแม่กับมันมีผู้เอาไข่มดแดงมาส่งขอยอยู่ เฮาสิเฮ็ดหยังกิน
นี่ไงตลาดนั่น
เฮาสิเฮ็ดหยังกิน
หมอแกงกิน
มันย้อน
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาฮอด
โจมหมอแกงมา
แต่ว่าก้อยรถแม่เขาสิกินน้ำดอก
ย่ำแบบนี้ล่ะให้เราเขียนเอา
เอาเพิ่นว่าแท้
เอาปลากระป๋องไง
คุณพี่น้องหม้อบักไงเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ได้เด้อเนี่ย
ต้มไก่ค่ะ มื้อนี้สิมีผู้เอาของหวานลอดช่องสิงคโปร์มาอีก
โอ้เฮ็ดพวกหมอลำบ่ล่ะ
พี่น้องมื้อนี้
แบบต้องเข้าห้องน้ำ
เรียกหมอลำ
ปาดหม้อบักใหญ่ หม้อบักใหญ่เลยนะคะ อาหารวันนี้ ต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ตลาดค่ะ เพราะว่าซื้อมาจากตลาดนะคะ โอ้ย ตำแล้วพอจะซิม
เอาจ้า
บ่จ้า ถ้าใส่หอยเลยเนาะ ถ้าซิมบักหอยพุ่นเนาะ
เออ ถ้าซิมบักหอยเนาะ
เออ
บ่ ถ้าซิมบักหอย
อ้าว น้ำฮ้อนตัวนี้
ยืนหาซิมมาครั้งเดียวนี่ เออ
ป้าพอมาทานเลยวะ ไม่ หอมเลยเนี่ยน่ะนะ
อันนี้ละเฮ็ดหยังล่ะ
แกงขี้เหล็ก ไอ้ปอนมันเอาตาออกไปนั่นน่ะ
โอ้ย
บ่ได้กินลองเบิ่ง
เสียงหัวของเพิ่นนั่นล่ะ
สารลงแล้วเอาตักเปรี้ยวกินไปเลย พร้อมสิกินเลยเด้นี่
ปื๊ดคือสิคืออันนั้น
มาแต่แซ่บแท้
คุณพี่น้อง
อีบ่เฮ็ดแบบ
ข้าวเหนียวเราก็เต็มถังเหมือนเดิมนะคะ เต็มถังเหมือนเดิม ข้าวที่หนึ่งเด้อนี่พี่น้อง มารับเกียรติเกียรติไว้บ่ได้กินข้าวมื้อสองนะคะ ข้าวที่หนึ่งนะคะนี่ เรื่องนี่
มาแม่
ข้าวใหม่เลยนะคะพี่น้อง ข้าวใหม่
ไปซิม ไปซิม เขาเอิ้นไปซิมแล้ว
ก็กับว่าตัก
ขนาดไม่บักนาวด้วยนี่
เออ แบบ
ไม่ใส่มะนาวเลยเนี่ย
หอมเราๆ ดีเลย
เรา ไปกินน้ำกันเนาะ
บ้านสิตำไปเด้อ บ้านสิตำไปเด้อ
ครับครับ
ไปกินน้ำกันบ่นี่
เอาไปกับไป กินน้ำไม่ปอง
เพิ่นบ่ให้กิน เฮาไปกินน้ำโลดเดียว
กินโลด ไม่ปองสิ
สิกินทางไหนบาด
แม่ก่อน
ฮะ
แม่ก่อนเจ้าให้ก่อน
เพิ่นบ่ให้กินกะซ่างแล้ว เฮาไปกินน้ำโลดแล้ว เพราะว่าเฮาสูรวดอยู่แล้วแหม ถ้าเราไม่มีญาติเนาะ
ตักไว้ให้ได้ เพราะท่านมีหมอ ท่านมีหวย
ไม่มาเยียบคนไข้ คนคุกเลย
เนี่ย ครัวหมอลำ
กับข้าวฝีมือบีปาลาวีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย จะมาฝีมือปาลาวี
เอาก็บีตักอยู่นี่ไง
โอ้ มันบ่เกี่ยวกับผู้ตักดอก
ตักเอาน้ำนั่นแน่นางเอก
เออ เอาแต่ตอน
นางเอกก็บ่กินน่ะ
เขากินเห็ดค่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงไปมันจะสำลักน้ำเขาว่า
หม้อใหญ่เอิดเปิดนะคะ เต็มหม้อเอ้อเนาะเลย
โอ้ย อย่าว่าขาดโถด้วยนี่จะแซ่บแท้
เออ หลังครัวก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยพี่น้อง ยามมื้อแลงจักหน่อยก็ว่าแดนเซอร์ก็สิมาแต่งเอาสิ่งเอาของ โอ้
เอาแม่มาฝากแม่
ผู้ต่อยถือขันว่าไง ถืออย่างนั้น
ฮะ
อย่างนั้น
สิ ขันบักเบน
ขันบักเบนไหว้พระมื้อนี้
แกงไปแล้วมาทานแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้มีซอพร้อม